การแสดงชุด ชาวไทยภูเขา จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเมี่ยง ปางปูเลย จุดมุ่งหมายของการแสดงนะคะ 1. เพื่อการถ่ายทอดวิถีชีวิตของเด็กชนเผ่า 2. เพื่อความสนุกสนาน 3. เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการแต่งกายของชนเผ่า 4. เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เห็นคุณค่าเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเอง 5. เพื่อสะท้อนให้เห็นคุณค่าวิถีชีวิตของเด็กชนเผ่าทางเหนือค่ะ
เด็กไทยภูเขาหมู่เฮาชาวเหนือสนุก เด็กไทยภูเขาหมู่เฮาชาวเหนือสนุกดีเหลือเขากระโดดด้วยกัน ตบมือไปร้องเพลงให้สุขสันต์ยักเอวหยิบกิ่งไม้ชันหมุนตัวทันโบกกิ่งไม้ไป เด็กไทยภูเขาหมู่เฮาชาวเหนือสนุกดีเหลือเขากระโดดด้วยกัน ตบมือไปร้องเพลงให้สุขสันต์ยักเอวหยิบกิ่งไม้ชันหมุนตัวทันโบกกิ่งไม้ไป เด็กไทยภูเขาหมู่เฮาชาวเหนือสนุกดีเหลือเขากระโดดด้วยกัน ตบมือไปร้องเพลงให้สุขสันต์ยักเอวหยิบกิ่งไม้ชันหมุนตัวทันโบกกิ่งไม้ไป
รายชื่อนักแสดง มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. เด็กหญิงรุ่งดารินบัวไข 2. เด็กหญิงปรารถนาวรุณภา 3. เด็กหญิงมุกแซ่ลี 4. เด็กหญิงมนัชนก สังชัย 5. เด็กหญิงอรฤดีปอแช 6. เด็กหญิงปราณปิยาแลเชอะ 7. เด็กหญิงอารยาแยเปียง 8. เด็กหญิงนาตาลีโมโปะ 9. เด็กหญิงสินสินีแพรใหญ่ ผู้จัดการแสดงนะคะ นางอำพร บุญยัง